สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องสวนมะนา แชนแนล นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเก็บผักที่ทุ่งของผมนะครับ ก็จะมีผักกะหล่ำแล้วก็ผักกวางตุ้งที่ปลูกไว้นะครับ บรรยากาศตอนเช้าก็ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำที่เราจะตัดวันนี้กันนะครับ กะหล่ำของผมก็ไม่ค่อยได้บำรุงเขานะครับ ก็หัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ ก็จะเอาประมาณสองหัวก็พอนะครับ จะเอาไปนึ่งใส่กับปลาที่ซื้อมานะครับ ใบแก่ๆของเขาเราก็ทิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ปลานะครับ กะหล่ำปีที่ผมปลูกไว้นะครับ ผมก็จะใช้แค่ปุ๋ยชีวภาพเท่านั้นนะครับ คือมูลสัตว์ก็คือขี้วัวนะครับ แล้วก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ สองตัวเท่านั้นนะครับ กะหล่ำของผมก็จะโตประมาณเท่านี้นะครับ เขาจะไม่ได้เร่งเหมือนกับปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีที่เขาใส่หัวของเขาจะใหญ่นะครับ แต่ว่าของผมจะเป็นการใช้ปุ๋ยอินทรีย์แทนนะครับ จะทำให้ผักของเรานะครับ ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีสารตกค้างจากสารเคมีนะครับ หลังจากนั้นเรามาเก็บผักกวางตุ้งกันเลยนะครับ ผักกวางตุ้งของผมปลูกไว้ได้ประมาณ สามสิบห้า วันแล้วนะครับ ถึงระยะเวลาเก็บเกี่ยวของเขาแล้วนะครับ เราก็จะทยอยเก็บทีละเล็กละน้อยนะครับ ไปทำอาหารนะครับ ถ้าเอาไปหมดเราก็กินไม่หมดนะครับดินที่ใช้ในการปลูกนะครับ จะเป็นดินที่เราผสมเองนะครับ ผมก็จะใช้ขี้วัวนะครับ ผสมกับแกลบดิบนะครับ แล้วก็จะเป็นดินปลูกของเรานะครับ อัตราส่วนอยู่ที่ดินปลูก สาม ส่วนนะครับ แล้วก็จะเป็นขี้วัว หนึ่ง ส่วน แล้วก็แกลบดิบ หนึ่ง ส่วนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็รดด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ให้เขาชุ่มๆนะครับ แล้วก็หาที่มาคุมเขาไว้นะครับ ประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็นำมาปลูกได้เลยนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะนำต้นกล้าลงมาปลูกนะครับ ทุกคนสามารถนำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มาผสมกับน้ำรดให้เขาก่อนที่จะนำต้นกล้ามาปลูกได้นะครับ เวลาเราปลูกผักแล้วจะทำให้ผักของเรางามแล้วก็ใบเขียวด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักที่เราตัดมานะครับ ก็จะมีแต่ต้นสวยๆเลยนะครับ ลำต้นของเขาก็จะอวบนะครับ ส่วนแมลงและหนอนก็จะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าผมใช้น้ำหมักสะเดาแล้วก็ใบสาบเสือนะครับ นำมาฉีดพ่นให้เขานะครับ ทุกๆสัปดาห์นะครับ ก็ไม่ค่อยมีแมลงมากินนะครับ ผักของเราก็จะใบสวยแบบนี้เลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นผักที่เราเก็บมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ กวางตุ้งและกะหล่ำปีนะครับ หลังจากนั้นเรามาเก็บมะเขือเทศกันเลยนะครับ มะเขือเทศที่ปลูกไว้ก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับ เราต้องเก็บลูกที่มันสุกๆออกไปให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเอาไว้ไม่ได้นกมาจิกหมดนะครับ จะทำให้เราไม่ได้กินมะเขือเทศนะครับ เดินไปเดินมาเห็นกล้วยหอมทองอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปบ่มกันเลยนะครับ อันนี้ปลูกไว้ไม่เยอะนะครับ ก็ได้กินลูกบ้างแล้วนะครับ หวีนี้ลูกใหญ่เลยนะครับ ผักที่เราเก็บมาเช้านี้นะครับ ก็จะมีกะหล่ำปีนะครับ แล้วก็ผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะครับ แล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็จะมีกล้วยหอมทองนะครับ ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันเลยนะครับ